วันนี้ผมใช้กุ้งทั้งหมดครึ่งกิโลนะครับแกะเปลือกแกะอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะแยกออกมาส่วนหนึ่งก่อนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะเอาไปปั่นเพื่อทำไส้นะครับใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยเสร็จแล้วก็เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับเราจะมีน้ำมันงา มีซีอิ๊วนะครับ พริกไทยขาวนะครับ แล้วก็แป้งมันครับแล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เกลือเกลือนี่ก็จะทำให้ตัวเนื้อของเราเนี่ยครับมันเชื่อมกันติดกันนะครับจากนั้นก็ปั่นได้เลย โอเคครับพอเนื้อมันเนียนๆนะครับดูหนึบๆก็ใช้ได้แล้วแล้วก็เอาออกมาพักไว้ได้เลย ตอนนี้เราได้ตัวไส้กุ้งเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการห่อก๋วยเตี๋ยวหลอดครับเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบที่ยังไม่หั่นนะครับมาแผ่ เริ่มจากแบ่งครึ่งก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อยๆทยอยแบ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็กะเอานะครับเราอยากได้เส้นแบบหนาๆนะครับเราก็พันหลายรอบหน่อยอันนี้เราจะพันสัก2ทบผมก็กะเอาว่าประมาณนี้เราก็ทำต่อนะครับ อย่างนี้เราจะได้เป็น12คำแล้วนะครับเราก็จะเอากุ้งของเราเมื่อกี้นะครับวางลงไปเลยนี่ตัวใหญ่ไปเลยครับเสร็จเราก็จะมาหั่นนะครับ ตัวแผ่น เส้นที่เกินนะครับเราหั่นไปก่อนนี่ครับเราก็จะ ม้วนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนน้ำจิ้มครับมีจิ๊กโฉ่วครับซีอิ๊วครับ น้ำมันงาแล้วก็เราจะเจือจางด้วยน้ำเปล่านะครับเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่จะทำให้มีรสชาติเพิ่มเติมครับก็คือนี่เลยครับน้ำจิ้มไก่ครับ อันนี้ผมใช้เป็นน้ำจิ้มไก่แม่พลอยครับ ข้อดีก็คือใช้วัตถุดิบที่สดแล้วก็สะอาดนะครับมาทำขวดเดียวเนี่ยสามารถทำอาหารได้หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภททอดนะครับหรือว่าเราเอาไปดัดแปลงทำเป็นเมนูอื่นก็ได้คนให้เข้ากันแล้วเราลองชิมรสดูนะครับเสร็จแล้วครับเราก็จะเตรียมไปนึ่งกันครับตัวน้ำซอสที่เราทำไว้เมื่อกี้ราดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งครับปิดฝา ระยะเวลาในการนึ่งนะครับจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับตัวขนาดไส้แล้วก็ขนาดกุ้งนะครับถ้าเราทำไส้ใหญ่มากหนามากกุ้งตัวใหญ่มากก็ใช้เวลานานนะครับแต่ว่า ประมาณ 5 6 7 นาทีครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ครับแล้วก็ครบเวลาแล้วครับเราก็ดูนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาจะจัดเสิร์ฟนะครับแล้วก็ใช้กรรไกรก็ได้นะครับตัดเป็นคำๆนะครับ แล้วเราก็จะมาเพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกนะครับด้วยผักชีแล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเราซื้อเครื่องปรุงอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นเสมอไปนะครับเราสามารถเอาไปประยุกต์ปรับเปลี่ยนนะครับดัดแปลงเป็นอาหารประเภทอื่นๆได้เสมอครับ